สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาการมึนชาแขนขานี่เกิดจากสาเหตุใดได้บ้างนะครับ ผมแบ่งสาเหตุออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คืออยู่ในโตเส้นประสาทเอง ก็เกิดจากเส้นประสาทถูกทำลาย มีการอักเสบหรือว่าตายไป เช่นพวกขาดวิตามิน บี พวก มีการอักเสบเรื้อรัง พวกโรคเกาต์รูมาตอยด์หรือแม้กระทั่งเบาหวาน หรือแม้กระทั่งเซลล์ประสาทสมองตายไปเช่นพวกสโตรกนะครับ สาเหตุที่สองก็อยู่นอกเส้นประสาทนะครับก็อย่างเช่น พวก เส้นประสาทถูกกดทับกระดูกทับเส้นหรือมีผังผืดเกาะปลายประสาทนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งโรคพวก เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงแขนและขาบ่เพียงพอเส้นเลือดอุดตันจังซี่นะครับ ซึ่งการรักษามันก็จะแตกต่างกันตามสาเหตุนะครับ